ในคลิปนี้ผมมี add-on มาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ไปลองเล่นลองสัมผัสกันดูครับ เป็น add-on ที่มีชื่อว่า REALISM ที่จะเกี่ยวกับตัวแสง เอฟเฟกต์และเสียงบรรยากาศต่างๆ ภายในตัวเกมครับ โดยปกติจะอยู่ในร้านค้าราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญ แต่ในคลิปนี้ท่านผู้ชมจะได้เอาไปเล่นโดยที่ไม่ต้องเสียในราคาเต็มครับ และถ้าใครสนใจสามารถทักไปหาผมได้ทาง Facebook ได้เลยครับ หรือถ้าใครสนใจตัว REALISM ตัวอื่นก็สามารถทักไปสอบถามผมได้ทาง Facebook ได้ และถ้าใครอยากสนับสนุนของแท้ลิงก์ดาวน์โหลดก็อยู่ตรงคำอธิบายเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดต่างๆของ add-on REALISM ตัวนี้กันคร่าวๆดูครับว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้าง อย่างแรกที่สังเกตเห็นเลยนั่นก็คือเสียงบรรยากาศภายในตัวเกมครับ แล้วก็เมฆหมอกต่างๆ รวมไปถึงพระอาทิตย์และแสงถูกเพิ่มเข้ามา และผมรู้สึกว่าแสงใน add-on ตัวนี้มันไม่จ้าเท่า REALISM ตัวอื่น และเอฟเฟกต์อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเอฟเฟกต์ใบไม้หล่นครับ และผมมองว่า add-on ตัวนี้สามารถใช้ได้กับมือถือที่สเปคไม่ค่อยแรงมากได้ครับ และแน่นอนครับว่าเอฟเฟกต์ทุกอย่างสามารถปรับได้ในสมุดที่ add-on เขาให้มาครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมมองว่ามันดีสำหรับ add-on ตัวนี้ นั่นก็คือเขาเพิ่ม Dynamic Light เข้ามา นั่นก็คือการถือไฟแล้วมีแสงสว่างครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังมีเอฟเฟกต์อื่นๆอีกมากมายครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเช่นเอฟเฟกต์ตอนเราตกน้ำ ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วยังเพิ่มสัตว์ต่างๆ เข้ามาภายใน add-on อีกนิดหน่อยครับ ตรงส่วนนี้ผมไม่ขอพูดถึงแล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในตอนกลางคืนกันครับ สังเกตไหมครับว่าเสียงบรรยากาศในตอนกลางคืนจะแตกต่างกับเสียงบรรยากาศในตอนกลางวัน และยังมีแสงหิ่งห้อยในช่วงเวลากลางคืน และยังมีอีกหลายอย่างเลยครับที่ผมไม่ได้เอามารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดู คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ครับ และถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แล้วสนใจสามารถทักไปสอบถามผมได้ทาง Facebook หรือถ้าสนใจตัว REALISM ตัวอื่นๆก็ทักมาสอบถามเพิ่มเติมทาง Facebook ได้เลยครับ